วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ร้านค้าจะขายกันเยอะมากนะครับ โอ้เข้ามาปากทาง เจอกับร้านไข่เจียวเลยครับ
ของเมีย
นี่
มาอร่อยให้ต่อยหน้าพี่ครับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ประกาศประกาศบอกให้คนทั้งโลกรู้ครับว่ามีเจ้าเดียวคนดีๆไม่ทำแดกครับผมก็บอกงี้
<laughs> อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ไอ้กล้องละสี่สิบครับแต่ทางร้านนี่
อ๋อก็คือ เลือกได้
ค่ะทอนตังก่อนค่ะราคาอันนี้แหละ
เดี๋ยวยาย
ทอนตังก่อน
ผมไม่มีตังทอนยายเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายกินก่อนเลยครับ
ไข่เจียว
โอ้ยมีแต่คนถือแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อย จ๋า
อร่อยพี่นะแม่บอกให้ต่อยหน้าพ่อค้าเลยครับ อร่อยยันกล่องเลยครับพี่จริงๆนะขายมาปีกว่าปีแล้วพี่
ครับ แต่ขายไม่ได้ประจำที่ใช่ไหม
คือมันไล่ผมไปตลอดพี่ มันให้ผมย้ายไอ้เหี้ยมันทุกคนจับไปกวนมันไปมันทุกคนเลย บอกแม่ผมอยู่กับที่บอกให้ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่ เอาวันนี้ผู้การ เดี๋ยวดิ จำดิ อันไหนก่อนครับอันไหนก่อน
เนี่ยสองสองเจ้าไอ้เจ้าเดียวกัน อืมกลับได้แบบนี้
มามาถึงตัวทีไม่ได้กินเหมือนยังไม่ถึงนะครับ
ไข่ไหม้ แล้วเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบบาทครับแม่ครับ
โทษนะคะ ไปไข่พร้อมกัน
เอาใส่ถ้วยด้วยด้วยนะเนี่ยอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวให้ถ้วยมาคืน น้ำพริกกะปิฟรีนะครับพี่ครับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้ำพริกกะปิฟรีครับน้ำพริกกะปิฟรีครับ
น้ำพริกกะปิฟรีด้วย
ครับ แถวยังไง แถวยังไง
อืมได้แล้วมั้งคะไหม้ข้างนึงแล้วอ่ะ
มันไม่ไหม้หรอกยายมันเกรียม
ข้างนั้นยังขาวอยู่
นี่นะ
คุณลุงจะอยู่ด้านหน้านะครับใครมาที่ตลาดแห่งนี้ก็มาแวะอุดหนุนกันได้
ค่ะเดินตามหาได้ทั้งตลาดเลยค่ะ
ได้บุญนะครับได้บุญนะครับ ผมเลี้ยงแม่ครับแม่ผมได้เต็มพื้นนะครับผมไม่ได้อายครับผมช่วยแม่ผมเลี้ยงแม่ผมครับ
ดีเยอะเลยค่ะ เติมน้ำมัน
นี่ยายเป็นไงเกรียมนะยายนะกรอบเกรียมเกรียมไหม
ครับเอาแล้ว เจ้านี้เขาจะมีให้แลกไหมเนี่ย
มีน้ำพริกกะปิด้วยนะครับนี่น้ำพริกกะปิ
อ๋อค่ะค่ะ
ยังไม่ไปไหนยายกินก่อนยายเดี๋ยวเขามาให้นะ ดีไหม
น่ะเดี๋ยวหนูจะลืมแล้วเป็นเรื่อง
นี่ไงนี่เอาอันเนี้ยสองอันเนี้ยเป็นแปดสิบ
อ่าอ่าพอดีเลยครับ
เอ๊ะอันเนี้ยแปดสิบครับ เดียวเองเรากินไม่ได้
อ่าใช่ครับหกสิบครับยายครับ
เอาเอาแบงค์ร้อยกลับเก็บเอาโอ
ค่ะค่ะเอาแบงค์ร้อยด้วย
ผมครับยายโชคดีครับเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ
แม่ ตังก็ไม่เอาจะแถมให้อีกหกสิบ
บ่อยคน บ่อยนะที่แบบคนไม่มีตังค์ผมก็ให้กัน เอาคุณแม่คุณข้าวถึงบ่อยคุณข้าวครับคุณข้าวครับ
เอาคนข้าว
คุณข้าวครับ
เอาไข่เจียว
อ๋อต้องคนข้าวเองด้วยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
แล้วก็ผม แต่เดี๋ยวไม่มีรอยยิ้มครับผมชอบรอยยิ้มนะครับ
จ้าจ้าจ้าสุดยอดมากเลย
ครับผม
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ผมไม่รวยครับแต่ผมอยากจะให้ทุกคนที่มาเที่ยวสัตหีบมีความรู้สึกว่าแถวสัตหีบมีของดี
ข้าวเยอะ
มีคนใจดีครับ
แล้วแต่ ดีหน่อยเยอะหน่อย ทำนาข้าวเองวะคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมซื้อมาแม่ผมไม่รวยนะครับแต่ผมอยากให้
จ้า
พี่ๆน้องๆผมทุกคนบอกผมมีน้ำใจครับ
จ้า ขอบคุณค่ะดีมาก
คนพี่นะมันดำเอียนเตือน
มาดูเครื่องนะครับนี่ ข้าวไข่เจียวบายลุงแหลมไข่ไหม้ เครื่อง นี่ครับ ก็สามารถตักได้ทุกอย่าง ไม่จำกัดเลยนะลุง
ครับผมทางร้านครับขาโต๊ะไม่จ่ายนะ
ใส่สามอย่างอ่ะ
ทำไมแต่ของใครครับ
นี่นี่เหมือนกันนะเนี่ยจ่ายตังค์ไปแล้ว
อ๋อเอาเลยครับ
อันเดียวกันมาด้วยกันจ้ะ
โอ้ลูกน้ำพริกกะปิอ่ะน้ำพริกกะปิหยอดเลยครับหยอดเลยน้ำพริกกะปิอร่อยมาก
จ้าจ้าจ้า จ้า อันนี้เหลืออันนี้อันนึง